เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ FiawKunG นะครับผมตอนนี้เราก็จะมาแกล้งเด็ก KRK กันนะครับอันนี้เราก็มีเด็กมามองเราอยู่ด้วยฮะมันคือใครวะเนี่ยเอ้ยฮะไฟเหรอจะไฟเหรอฮะไฟเหรอฮะฮะฮะไฟก็ว่าบอกได้นะอืมเอาไหมเอาไหมอืมอืมยัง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 ไม่รู้จักอ่ายังยังไม่ยังยังไม่หยุดยัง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 จะมีจิกแซกหลบยังวิ่งมาดิเอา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 อะไรอ่ะมองมองมองย่ออะไรอ่ะย่ออะไรฮะหาเรื่องอ่ะมองอะไรฮะเอาไมอ่ะทำไมอ่ะเดี๋ยวอย่ามายุ่งกับผมนะทำไมอ่ะมีดาบแล้วมีดาบแล้วทำไมอ่ะโอ้ยวิ่งวิ่งมาดิเอ้ยวิ่งมาดิเอ้ยตายไปดิตายไหมมึงตายไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเด็กเคเคมันถึกจังวะเฮ้ยไม่ได้แล้วอย่างนี้ต้องใช้อืมอาวุธหลักนะครับผมอ่าห้าสิบไปเลยทีเดียวเอาไอ้ดองคีดองยังดองยังโอ้ยร้อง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 ดิร้องร้องร้องยังเฮ้ยโอเคโอเคมันโอ้โหเด็กเคเคแม่งโคตรโหดเฮ้ยบวกห้าสิบแล้วนะย้ายบวกถึงร้อยนะโอ้มีคิดว่ามีโพจะรอดเหรอฮะฮะอย่าคิดว่ารอดอะฮะอย่ามายุ่งนะคิดว่ารอดอะฮะฮะรอดไหมเอ้ยเออเออเออรอดไหมรอดไหมรอดไหมอ่าวิ่งวิ่งไปดิวิ่งก็โดนฟันโดนฟันโดนฟันเข้าเข้าไปก็โดนตอนเข้าไปก็โดนก็ตัดใจเลยเข้าไปก็โดนออกไปก็โดนฟันอ้าวเข้าไปก็เอ้ยต้องอยู่เออเออเออวิ่งวิ่งเฮ้ยนี่ไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ด้วยนี่แบบโอ้โหช่วยกันจริงๆนี่โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิเอ้ยเฮ้ยโหดจังวะโหดจังวะโหดจังวะฮะฮะฮะไม่ต้องแล้วไม่ได้แล้วครับผมตอนนี้นี่ครับเด็กน้องต้องดูพี่อย่างนี้นะครับผมอย่าไปเลียนแบบนะครับผมมันโหดจริงๆเด็กสมัยนี้ไม่ไหวแล้วโป๊ะโป๊ะ งา โอ้โห ถึงกระตายเลยครับผม นะครับ ตอนนี้ ทีเดียวก็รู้เรื่อง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแป๊บหนึ่งเราคืนของเด็กเขาก่อน ของที่เด็กที่ตายไป ใครตายวะเนี่ยดูก่อน เอ่อใครตายเมื่อกี้นี้ เออตึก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  เดี๋ยวกลุ่มนี่ทีตาย นะครับ อ่าฮะ I N V T ตายโอเคคืนของให้เด็กเขาก่อน โอเคครับผม นี่นี่ได้ โอเคเอ้ยทำระวางของพี่โอเค โอเคครับมา นาย อ่าร้อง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 ไปไหนไปไหน เออโต <laughs> มองมอง มองมองมองเอ้ยเอ้ยกระตุกกระตุก เอ้ยกระตุกเอ้ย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 ตายตายตาย <laughs> เอามาคืนของไอเด็กเขาก่อนนะฮะคนเมื่อกี้นี้ชื่อ ชื่ออะไรวะ ชื่ออืม ชื่ออะไรอ่ะ ชื่อพี่มีคนขโมยของหนูแล้ว ไม่เราคืนของไอเด็กก่อนเราเด็กดีนะครับ โอเคเราไปคนต่อไปเลย นี่มาละเขาได้เดินมาแล้วครับผมในทุ่งหญ้า ใจแบบหน้าด้านๆเลยนะผมเดินไปแบบโอ้โหชิวๆ ชิวมาก เฮ้ยนี่ เฮ้ยเฮ้ยตกใจเฮ้ย เฮ้ย ตกใจ ทวีแล้วทวี ทวีทวี ดึงเด็กมา เราต้องดึงเด็กมา เฮ้ยเมื่อกี้ใครตายนะ เมื่อกี้ใครตาย อ๋อ โอโอโอ เอ้ย ใครตายเมื่อกี้นี้ เฮ้ย เฮ้ย ใครตายวะ มึงตายอ่ะฮะ มึงตายอ่ะฮะฮะ อ่ะงงงงอะดิงงอะดิ ไปไปไป เอาของคืนเด็กไป อืมหัวนินจาด้วย อ่า ฮ่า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 อีกคนอีกคนใครวะ เฮ้ย อ่าเฮ้ยเฮ้ย อ่าการอ่าการอ่าตาย ตาย เรายิงเรายิงเรายิง เจาะหัวเจาะกระบาล เจาะกระบาลเจาะกระบาลเจาะกระบาล เจาะกระบาล แล้วก็ โอ้ โอ้เรียบร้อย วิญญาณขวานนะฮะวิญญาณขวานเดิน แล้วเมื่อกี้เราก็ลืมชื่อนะมันชื่อหาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันชื่ออะไรวะเนี่ยที่เราฆ่าเคนะ โอเคเราเราเด็กแอดเป็นคนดีนะครับ แกล้งเสร็จก็คืนของ ออโตเอ้ยมันชื่ออะไรวะลืมเนี่ย แป๊บนะ ขอปรับก่อนมองไม่เห็นจริง โอเค เอาประมาณอืมเมื่อกี้ใครฆ่า อ่า FiawKunG FiawKunG เนี่ยวะ FiawKunG โดน เราได้ฆ่า FiawKunG นี่ถูกฆ่าเค เห็นไหม K I W โอเค เอ้ยใช่บอกวะถูกคนเหรอ เอ้ย มันมีหลายคนเด้อ ลองดูก่อนลองดูดีๆ FiawKunG FiawKunG อืม ไหนวะ ใครฆ่า FiawKunG ฆ่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย หายไปไหนวะ ชิบหายละหายไปละ อืม อืม ใครวะ แอดนี่ไงเจอละโถ ไอ ดับเบิลยู โอ้โหเอาไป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 โอเค โอเคครับผม โอเคครับ โอเค เราไปคนต่อไปเลย เรามาดูคนนี้ มันไม่รู้มันไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันกำลังนี่ <laughs> เรียบร้อยกบ นะครับ ขอขึ้นมาไม่ได้แน่นอน เรียบร้อย อันนี้ เฮ้ยเจอขึ้นมาเจอลาวา ลาวาลาวา อ๋อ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 เอาวิ่งวิ่งเก็บเก็บกบกบกบ เฮ้ยตามไปตามไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ่ะเจอ creeper อย่างเงี้ย เราเก็บบ้านเก็บบ้าน ไปบ้าน creeper creeper โอ้ยมีข้างบนอีก ชั่วร้ายมาก creeper เอ้ย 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 ตายมึงตาย เอ้ย เอ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว ดูนี่จะรอดยังไงครับผมจังหวะนี้ขุดไม้ด่วน ระเบิดแล้วทีดีครับ creeper คุณ creeper ระเบิดแล้วทีครับผม เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย ระเบิดไหม เรียบร้อยครับผมเขาตายนะครับ อือหือ โอ้โห ไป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 บ้านเขาโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาผมมาอีกคนหนึ่งนะครับผมตอนนี้เราก็ไป โอ้ spawn ไม่อยากแกล้ง spawn อ่ะ เด็ก spawn ไม่อยากแกล้งนะครับ เฮ้ย คุณเหมืองว่าคุณเหมือง เฮ้ยสองคนเลย เฮ้ยอย่างนี้เราต้องใช้อย่างนี้ทักษะการ กบดิน นะครับเรามากบดินกันโอ้ อันนี้ ใช้คำสั่งดีหนึ่งอึ๊บ ไป เฮ้ย เฮ้ย งง เฮ้ยงง สามสองหนึ่งปรับ เฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย มาดูกันครับผม <laughs> อีกคนอีกคนอีกคน เออ โหโคตรชั่วเลยครับผมอ่ะขึ้นของให้เด็กก่อน โอเค อยากโดนอยากโดนแกล้งได้ นะครับมามาดูอีกคนหนึ่ง อยากโดนแกล้ง มาแกล้งได้เลยโอเคมาแกล้งได้เลย จัดไปอย่าให้เสีย จะกันจะเรียกว่าพี่ดังโป๊ะ <laughs> บอกแล้วอย่ามายุ่งกับคอย อยากโดนแกล้งอ่ะเออได้นะครับ เอ้ยชื่ออะไรวะ แอลใช่ไหม ได้นะโอเค สาม สอง เฮ้ย มึงจะตายไหม เอาตายมึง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 ตาย ตายมึง ตาย อ้าวมึงตายอ้าวมึงตาย ไม่ไม่จมให้รู้ไป ไม่จมให้รู้ไป ไม่จมให้รู้ไปครับผม จมให้รู้ไปแข่งกันมาดิมาดิเดี๋ยวผมกล้าไม่ใช่เหรอ โอเคครับผมพอนะผมปะไปคนหนึ่งเลยน้ำท่วมเรียบร้อย นี่ เฮ้ยมันทะเลาะกัน มาสุ่มอะไรกันวะ เฮ้ยมันเฮ้ยมันมันทำคนที่ไม่มีทางสู้ ใช่ มันทำคนที่ไม่มีทางสู้ เรายึดอาวุธหลักมันก่อน ยึดอาวุธหลักมันก่อน อ้าว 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 บอกแล้ว อย่าไปทำคนที่มันเป็นทางสู้ เอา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 ไปตีเขาเอาไปตีเขา เอาไปตีเขา โป๊ะ เอาเอาเอาไปดูของเขาเอ้ยเอ้ย ถึงก็ออกจากเซิร์ฟไปเลย โอ้โห สเต็ปนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบขอบคุณมากนะครับผม อ๋อ เราก็จะทำการ อืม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  อ่าแบนนะครับ มันเรียกว่าการเกรียนนะครับผม ทำตัวอย่างนี้สังคมอย่างนี้รักก่อยแล้วคนที่ตายเมื่อกี้นี้นี่ไม่ต้องกลัว อ่า E อ่า I V I V เอ้ย ป๊บนี่ ผมจะให้ของเป็นรางวัลปัจจัยนะครับ โอเคเป็นแค่หนึ่งมรกตหนึ่ง ที่ของเขาหายไปนะ นี่เล่นเล่นมาโอเค โอเคเย่เย่เยี่ยมเยี่ยมดีใจดีใจโอเคครับผม วันนี้ก็เอ้ย ทำเบียร์ อ่าโอเคครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับผมบ๊ายบายครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้าว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามตอนต่อไปครับผมขอบคุณครับผม